สวัสดีครับวันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการช่วยพิมพ์นะครับด้วยการพิมพ์ด้วยเสียงเนาะ ก็หน้า Home นะครับแท็บ Home ในฟังก์ชันนี้ก็มีอยู่ใน Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาที่ Dictate นะครับ Voice ตรงนี้ คลิกหนึ่งที จนขึ้นเครื่องมือปิดไปก่อนจนขึ้นเครื่องมือนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราก็มาตั้งก่อนว่าเราจะเป็นภาษาอะไรนะครับถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะให้มัน filter sensitive phrase อ่ะก็คืออันนี้ก็คืออ่าเป็น option ของมันนะครับอ่ะสมมติภาษาอังกฤษแบบ United States นะลองดูนะครับ ก็ต้องพูดให้ชัดนะนะครับลองดูอ่ะเดี๋ยวจะลองดูพูด Since the invention of cryptocurrency Bitcoin by Satoshi Nakamoto in two thousand eight, Bitcoin technology have been rapidly developed. เห็นไหม ก็พูดไม่ชัดครับก็เลย ไม่ ซาโตชินากาโมโตะโอเค เอาใหม่นะครับก็คือจริงๆแล้วผมจะบอกว่า since sense เฉยเลยนะครับอืม เอาสักอีกสักประโยคนึงถ้าประโยคชัดๆเนี่ยได้อยู่หรอ I am working with Microsoft Word three five six ก็ใส่จุด Thank อ่าโอเคนะครับเมื่ออาจจะคือถ้าพูดชัดอะมันก็จะชัดนะครับลองภาษาไทยนะเดี๋ยวลองภาษาไทยเนาะ ครับภาษาไทยก็เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนตรงนี้ครับเปลี่ยนตรง รูปตรงนี้เลือกเลือกเป็นไทยมันจะอยู่อันแรกสุดนะ ครับอ่ะเดี๋ยวลอง ปุ๊บเปลี่ยนเสร็จปุ๊บต้องกดนะครับ กดนี่หนึ่งที ในยุค ที่เทคโนโลยีแทรกซึมเข้ามาในทุกซอกมุมของชีวิต และเรา ค้นหาทุกคำตอบได้เพียงปลายนิ้ว เรากลับปล่อยให้คำถามสำคัญอย่างความหมายของชีวิต ของเราหล่นหาย เราหลงลืมอดีตและประสบการณ์อันทรงคุณค่า เรา วิ่งไล่ตามจังหวะชีวิตในปัจจุบัน ทว่า สะดุด ล้ม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะข้อมูลและภาระหน้าที่มากมายที่กองไร้ระเบียบ โลกปัจจุบันกลืนกินเราจนไม่หลงเหลือเวลาและเรี่ยวแรงที่จะวางแผนถึงอนาคตที่เราวาดฝันอีกต่อไป เห็นไหมครับ ถ้าเราอ่านชัดเจนเขาก็จะพิมพ์ถูกนะครับ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ พอดีออกเสียงไม่ถูกต้อง